สวัสดีครับ นี่พบกับ SpaceDimension TV กับผม Hamilton Dimension อีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการใส่ skin ในเซิร์ฟนะครับ เพราะว่าวันนี้เราเพิ่งเอาระบบ skin เข้า วันแรก แต่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับ เพิ่งเอากลับมาใส่ครั้งหนึ่ง งั้นเราไปดูในเซิร์ฟก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมเข้าเกมก่อนครับแป๊บนึง โอเค เข้าเซิร์ฟกันดีกว่า ชึบ ก็เข้ามาถึงตายเลยครับ เป็นไรวะโดน creeper เหรอ ทำไมเข้ามาถึงตายเลยล่ะ โชเมื่อกี้เห็นนะครับว่ามีคนมี skin ไปแล้วคนหนึ่งวิ่งไปแล้วนั่นไง skin โอ้ skin เท่ซะด้วย ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่มี skin อะไรครับ เห็นเนี่ย เห็นไหมครับนี่ไม่มี skin อะไรเลย ไม่มี skin อะไรเลย ซึ่งเราจะมาใส่ skin กันครับ ก็ ขอปิดตัวเกมครับ จะไปสอนใส่ skin แล้วนะครับ ขั้นแรกเลยเราเข้าไปที่เว็บครับ www.minecraftskin.com ครับ ซึ่งเว็บนี้นะครับ จะมี skin ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ก็เลือก skin ได้เลยครับ พวกนี้เป็น texture pack skin ครับ ก็งั้นเดี๋ยวผมเลือกสักอันสองอันก่อนแล้วกัน เอาเป็น กันตรงนี้เอาไว้หานะครับว่า เราอยากได้ skin ประเภทไหน กันดั้มผมจะเอาเป็นกันดั้มนะครับ ที่ดูไว้เป็น เซซึนะนะครับ เป็นพระเอกในกันดั้ม Double O ครับ โอเค รอโหลดหน่อยนะครับ เน็ตผมช้าช้า โอเค มาแล้วครับจะเห็นนะครับ นี่คือ skin ที่เราอยากได้ ก็นี่ครับ ด้านขวามันจะมีตรงนี้ครับ download to computer ครับ ก็กดเลย แล้วทีนี้เราก็ใส่ชื่อเป็นอะไรก็ได้ครับ ไม่ต้องสนใจครับ อันนี้ผมโหลดเก็บไว้เยอะแยะมากมายครับ ก็ใส่เป็นสตีฟ10แล้วกัน ปั๊บ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ skin ที่เราอยากได้ ขั้นต่อมาคือเราเข้าไปในเว็บครับ เว็บเซิร์ฟของเรา www.pixelmon.in.th ครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ระบบจัดการ แล้วก็ระบบสมาชิกครับ อันนี้ก็ใส่เป็น Space Dimension พอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ นี่นะครับ เปลี่ยน skin มันจะมี อยู่ตรงนี้ครับ ข้างบนเปลี่ยน skin ก็กดเลือกไฟล์ นี่ครับ เมื่อกี้เราเซฟเป็น Steve 10ครับ แล้วก็เลือกครับ กด Open เลย เสร็จแล้วก็กด Submit แค่นี้ครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่า skin เราใช้ได้แล้วครับ ต่อไปก็เราเข้าเซิร์ฟรอบหนึ่ง โอเค ทีนี้เราเข้ามาดูเลยดีกว่าว่า skin จะเปลี่ยนไหม ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไม่เปลี่ยน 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 ถอยมา ถอยมา นี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ skin ผมกลายเป็น skin ของ เซซุนะนะครับ โอ้โห เซลฟี่ครับ เซลฟี่ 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 skin ผู้หญิงเลยครับ ผู้ชายชัดๆครับ แต่ใส่ skin เหมือนผู้หญิงผู้หญิง นี่ครับ skin โอเค ซึ่งการเปลี่ยน skin นะครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้ปิดตัวเกมไปก่อน แล้วก็ ค่อยเปลี่ยนครับ มันจะเห็นผล เลยเวลาเราเปิด ซึ่งแต่ถ้าเราไม่ปิดตัวเกมแล้วเราใส่ skin ไป มันก็ยังไม่ขึ้นครับ เขาถามว่าเห็น skin ไหมครับ เห็นครับ เห็น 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 skin ผู้หญิงอีกแล้วครับ ทำไมชอบเป็นโมเอะโมเอะผู้หญิงกัน เซิร์ฟนี้มีแต่สาวดุ้นกันเต็มๆเลยครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมติดตามชมผมใน Channel SpaceDimension TV ครับ วันนี้ขอบคุณครับ